คราวนี้มาดูเจ้า L2000 ปั่นในหญ้ารกๆบ้างครับ ว่า จะต้องใช้เกียร์อะไรครับ จะใช้เกียร์5ได้หรือเปล่าครับ จะไหวหรือเปล่า เพราะว่าถ้าใช้เกียร์5ไม่ไหวก็สู้ KRT ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าความเร็วของเกียร์5ของ L2000 จะเท่ากับเกียร์3ของ KRT ครับ ประมาณใกล้เคียงกันครับ ใช้ PTO 540 ครับ ใช้ PTO เกียร์1ครับ L2000 มี PTO 4 เกียร์ครับ
แต่ลองไปส่องดูจะไหวป่ะ
ลอง PTO เกียร์2ก็ได้
มันออกยาตัวยาตรงนั้น
ลอง PTO เกียร์2ครับ กับเกียร์5
นี่ของเขาอย่าง
หยางใส่สองเพา ใส่สองเพาด้วยครับ มีควันไหลเหมือนกันครับ PTO เกียร์2 <laughs> หนักเครื่องเหมือนกันครับ PTO เกียร์2ควันไหลครับควันไหลครับ อาจจะต้องใช้เกียร์1แล้วล่ะครับ พอ ใช้ PTO 1ดีฟ้า
ไหวก็
ควันมันออกอะ
อ๋อ หนักเลย
หนัก ออกมั่งแต่น้อยกว่าเดิม ออกแต่น้อยกว่าเดิม ต้องใช้ PTO เกียร์1ครับ รู้สึกว่า PTO เกียร์2จะเร็วไปครับ โรตารี่หมุนเร็วไปครับ หนักเครื่องครับ
แรงนะ
แหลก รถเล็กข้อดีของรถเล็กคือสามารถเข้าได้ครับ เข้าในร่องมะนาวร่องพืชได้ครับ ถอดใบมีดดันดินออกครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ L2000 ถ้าทำงานในที่แห้งใช้งานปั่นดินอย่างเดียว ก็สามารถใช้ได้ครับ สำหรับคนที่กำลังมองหา L2000 อยู่ ถ้าตัวรถอย่างเดียว กับ ตัวรถอย่างเดียวก็ราคาประมาณ 20,000 ปลายๆครับ มือสองเก่าญี่ปุ่น หรือเก่าในไทยอะครับ ถือว่าราคาไม่แรงครับ L2000 แต่ว่า เจ้าของควรซ่อมเองได้ครับ เพราะว่า ควรซ่อมเองได้แล้วควร รู้แหล่งหาอะไหล่ครับ แต่ในอะไหล่ใน Lazada ก็มีครับ ถ้าใช้เกียร์เร็วได้ก็ ถือว่าได้งานเร็วครับ ยิ่งปั่นกัน2คันด้วย ครึ่งวันน่าจะเสร็จครับแปลงนี้ บางจุดดินค่อนข้างเปียกครับ ก็นี่ครับผลงานที่ปั่นมาแล้วครับ ส่วนที่ยังไม่ได้ปั่นก็ รกค่อนข้างรกมากครับ ครับก็ถ้าไงคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ